เนี่ยค่ะช้อนชานะคะ ก็ใช้แบบสกัดเย็นแบบนี้นะคะ ก็ตักประมาณไม่เต็มช้อนชาเท่าไหร่นะ เอามาเทใส่มือนะคะ วอร์มในมือนิดนึง แล้วหลังจากนั้นเราก็ทาไปทั่วหน้านะคะ สวัสดีค่ะ คุณแนนสะใภ้อิตาลีนะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงน้ำมันมะพร้าวนะคะ ที่แบบประโยชน์เยอะมากๆนะก่อนหน้านี้ก็คือคุณแนนก็ดูข้อมูลหลายอย่างมากนะคะ เกี่ยวกับน้ำมันมะพร้าวเนี่ยรู้ว่ามันเอามากินก็ได้นะคะ มันดีต่อผิวมันดีต่อผมนะคะ โดยเฉพาะผิวเนี่ยมีวิตามินอ e สูงมากนะแล้วก็เหมาะมากๆนะคะ ในการที่แบบนวดหน้านะคะ นอกจากนั้นก็ยังใช้พวกเช็ดเครื่องสำอางอะไรต่างๆ ได้ด้วยเนาะแต่ว่าก่อนหน้านี้คุณแนนกังวลเรื่องการเป็นสิว เพราะว่าเป็นคนที่ผิวแบบแพ้ง่ายมากนะคะ แล้วก็กลัวว่ามันจะอุดตันนะคะ ตอนนี้ก็เลยลองมาสักพักหนึ่งแล้ว เห็นแล้วว่าสิวไม่ขึ้นนะคะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ว่าเวลาที่เราใช้แล้วเรากลัวจะเป็นสิวใช่ไหมแนะนำนะคะ ให้เราใช้ก่อนนอน เพราะว่าเวลาที่เราจะนอนเนี่ยเราก็ต้องการความชุ่มชื่นให้กับผิวอยู่แล้วใช่ไหมเวลาที่เราใช้ night cream เนี่ย night cream มันก็จะมีความเหนอะมากกว่าแบบตัว day cream อยู่แล้วใช่ไหมคะคุณแนนก็เลยลองมาใช้นวดหน้าก่อนนอนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องล้างออกเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าสมมติว่าเรามานวดระหว่างวันเงี้ยแล้วเราออกไปข้างนอก เราก็กลัวว่าฝุ่นละอองอะไรต่างๆ มันจะมาเกาะผิวมันอาจจะทำให้อุดตันแล้วก็เป็นสิวได้ง่ายนะคะ พอลองเราได้ผลเนี่ยค่ะ ก็เลยจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ ว่าคุณแนนเอามาลองนวดหน้านะคะแล้วก็ชอบเนาะวันนี้ก็เลยจะมาแชร์เทคนิคให้ดูนะคะ ว่านวดหน้าด้วยน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันดียังไงนะคะ จริงๆแล้วน้ำมันมะพร้าวบ้านเราก็ราคาแบบถูกมากเนาะราคาแบบหลักสิบคุณแนนเห็นก็มีเยอะแยะเนาะแต่ว่าคุณแนนอยู่ที่อิตาลีใช่ไหมซื้อผ่านอเมซอนนะคะ ก็ราคาสูงอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ก็ประมาณ 300 กว่าบาทอะไรเงี้ยนะคะ แค่ประมาณ 200 ml เลยนะ แต่ว่าลืมบอกไปนะคะว่าทุกคนต้องใช้เป็นแบบสกัดเย็นนะคะ เพราะว่าตัวที่สกัดเย็นเนี่ยมันจะมีความบริสุทธิ์มากกว่านะคะ ไม่ผ่านความร้อนไม่มีกระบวนการต่างๆทำให้มีความบริสุทธิ์ของน้ำมันมะพร้าวมากขึ้นนะคะ ก่อนที่จะมานวดด้วยน้ำมันมะพร้าวนะคะ เราก็ล้างหน้าล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็โอเค ตอนนี้หน้าเราแห้งใช่ไหมคะ เราก็ฉีดสเปรย์น้ำแร่นิดนึงนะคะ ให้หน้ามันมีความแบบเปียกๆนิดนึง ไม่ให้แห้งเกินไปนะคะ แล้วก็อย่างคุณแอนจะกะให้ดูนะคะว่าใช้ประมาณไหนเนาะเนี่ยค่ะ ช้อนชานะคะ ก็ใช้แบบสกัดเย็นแบบนี้นะคะ ก็ตักประมาณ ไม่เต็มนะคะ ไม่เต็มช้อนชาเท่าไหร่นะ แล้วก็เอามาเทใส่มือนะคะ ประมาณนี้ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมันเกินไปนะคะ ก็วอร์มในมือนิดนึงนะคะ เพราะว่ามือเราจะมีความอุ่นใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นเราก็ทาไปทั่วหน้านะคะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ หอมมากเลยอะ โอเค ตอนนี้นะคะเราก็จะแบบกระตุ้นหน้าเรานิดนึงเนาะกระตุ้นนะ เราก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆใช้บริเวณนี้นะคะ มันจะแบบมีความนุ่มๆกว่านิดนึงเนาะ มันจะมีแบบกระดูกนิดนึงนะคะ ก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆนวดขึ้นไปแบบนี้นะคะ เป็นการกระตุ้นหน้านิดนึงเนาะ คอด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ คุณนายก็จะใช้แบบนิ้วนะคะ ค่อยๆนวดนะคะ มือนึงนวดขึ้นไปแล้วก็อีกมือนึงตามนะคะ อย่างนี้นะ เริ่มจากบริเวณมุมปากเนาะที่แบบว่าเราจะชอบมีร่องแก้มใช่ไหมคะ แล้วก็อยากยกกระชับหน้าให้หน้ามันวีเรียวขึ้นเนาะ แล้วก็ทำให้แบบว่าน้ำมันนะคะ ค่อยๆซึมเข้าไปในผิวเนาะ นวดประมาณสักแบบว่าข้างหนึ่งประมาณแบบ1 นาทีอะไรประมาณนี้ค่ะคุณแนนก็จะใช้ปริมาณน้ำมันมะพร้าวอย่างที่กะให้ดูนะคะ แล้วก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆนวดหน้าขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้นะ ประมาณ 45 องศาเนาะ มุมปากตรงนี้เราก็จะไปประมาณติ่งหูตรงนี้นะคะ แล้วก็บริเวณจมูกตรงนี้นะคะ ก็ไปบริเวณใกล้ๆหูตรงนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็ไป รอบๆดวงตาของเรานะคะ แล้วก็เฉียงๆนะคะ 45 องศาเนาะ เรากะเอาเนาะ บริเวณตาตรงนี้ค่ะสำหรับคนที่แบบมีถุงใต้ตานะคะ เริ่มแบบมีแบบว่าร่องตรงนี้นะคะ ก็ค่อยๆค่อยๆนวดไปนะคะ มันก็จะทำให้แบบว่าความแห้งนะคะ แล้วก็ริ้วรอยต่างๆเนี่ยช่วยได้เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาฝั่งนี้นะคะ นวดเหมือนกันนะ มุมปากไปติ่งหูนะคะ ตอนนี้เราไปที่บริเวณกรอบหน้านะคะ นวดขึ้นไปที่ติ่งหูนะคะ ไปที่คอค่ะ ตรงนี้จะช่วยเรื่องเหนียงเห็นไหมคะ ช่วงเหนียงตรงนี้ ถ้าเรานวดอย่างนี้เป็นประจำนะคะ เหนียงเราจะหายเลยนะ นวดขึ้นแบบนี้นะ แล้วก็ค่อยๆปาดออกไปข้างๆกันแบบนี้นะคะต่อไปเราจะไปที่หน้าผาก หน้าผากเราก็ค่อยๆนวดขึ้นแบบนี้นะคะ ค่อยๆนวดขึ้นแบบนี้ บริเวณแบบที่เราแบบคิ้วขมวดอะไรเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ยบริเวณนี้นะคะ ก็จะทำให้แบบมันสบายขึ้นเนาะ แล้วถ้าเรานวดบ่อยๆ มันก็จะทำให้ริ้วรอยเราลดลงนะคะ ยังไงก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ น้ำมันมะพร้าวนี่รับรองว่าทุกคนใช้แล้วจะต้องชอบแน่ๆนะคะ นอกจากราคาถูกแล้วนะคะ คุณประโยชน์ก็ยังเยอะมากๆนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะ นอกจากจะใช้กินแล้วนะคะ ก็ยังสามารถหมักผมนะคะ หลายๆอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะ คุณแนนจะมาแชร์เรื่องการหมักผมนะคะ เพราะว่าคุณแนนก็ใช้หลายครั้งนะคะ ผมแห้งเสียก็ดีขึ้นมากๆ ลองไปทำตามกันดูนะคะสำหรับการนวดหน้าด้วยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ ต้องเลือกที่มันเป็นสกัดเย็นเท่านั้นนะคะ วันนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องคุณแนนสะใภ้อิตาลีไว้ด้วยนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะมาแชร์เทคนิคต่างๆที่ใช้แล้ว work นะคะ ฝากเพื่อนๆอีกค่ะ วันนี้คุณแนนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ